ผู้หญิงรู้ว่าสามีของเธอไปเจ้าชู้ข้างนอก ทั่วไปเจ้าชู้ แต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันใหญ่โต กลับทำให้เขารู้สึกดี โดยการคั้นน้ำส้มหนึ่งแก้ว แล้วส่งให้เขาอย่างอ่อนโยน สามีก็ไม่รู้สึกตัวเลย ถึงกับชมภรรยาของเขา นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดื่ม น้ำผลไม้ที่อร่อยที่สุดในชีวิตนี้ งั้นฉันจะทำให้เธอทุกวัน ขอบคุณครับภรรยา แต่เพื่อที่จะลงโทษคนใจร้ายคนนี้ ผู้หญิงได้วางแผนอย่างลับๆ แผนการแก้แค้นที่ชาญฉลาด จากนั้นเธอได้แต่งตัวเล็กน้อยอย่างลับๆ มาที่สถานที่ที่สามีแอบนัดพบ และตั้งใจโทรหาสามี สามีกลัวว่าจะถูกเปิดเผยต่อหน้าชู้รัก ดังนั้นเขาจึงโกหกว่าเป็นโทรศัพท์จากบริษัท แล้วรีบเดินไปข้างๆเพื่อรับสาย สวัสดีค่ะสามี คุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่บริษัทกำลังประชุม ฉันทำขนมเล็กๆให้คุณ เดี๋ยวจะส่งไปที่ออฟฟิศนะอะไม่ใช่ภรรยา สวัสดี สามีที่ได้ยินคำนี้ ทันใดนั้นก็เหงื่อแตกเพราะตกใจ กลัวภรรยาจะจับพิรุธได้ ดังนั้นเขาจึงโกหกชู้รักของเขา ว่าที่บริษัทมีเรื่องด่วน ยังไม่ทันพูดจบก็รีบออกไป แต่พอเขาเพิ่งออกไป ผู้หญิงก็เดินตรงไปที่หน้าชู้รักของเขา และบอกตัวตนของเธออย่างตรงไปตรงมา เมื่อกี้นั้นคือแฟนของคุณ ใช่แล้ว มีอะไรเหรอ คุณคือใคร แฟนของคุณ คือสามีของฉัน คุณจำผิดแล้วหรือ ไม่ได้บอกว่าเขาแต่งงานแล้ว นอกจากคุณ เขายังมีคนรักอีกหลายคน แค่ที่ฉันรู้ก็มี5 คนแล้ว เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เชื่อว่าเขาเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าเขารักแค่ฉัน มองไปที่ใบหน้าของอีกฝ่าย ที่ดูไร้เดียงสา ผู้หญิงรู้สึกเห็นใจทันที ในขณะนั้น สามีโทรเข้ามา ผู้หญิงกดรับสายตรงหน้าชูรัก กดปุ่มลำโพง สวัสดีค่ะ สามี ที่รักฉันประชุมเสร็จแล้ว คุณไม่บอกว่าจะเอาขนมมาให้ฉันเหรอ คุณอยู่ที่ไหน ฉันมีเรื่องด่วนเลยต้องไปก่อน ขนมหวานฉันวางไว้ที่เคาน์เตอร์แล้ว มีคุณภรรยานี่ดีจริงๆ ชีวิตนี้ของฉัน รักคุณคนเดียว เจอกันที่บ้าน ได้ยินไหม นี่คือสิ่งที่คุณรัก ผู้ชายที่มีชีวิตและความตาย ใช้ทุกวัน หน้าตาที่แตกต่างกันหลากหลาย เผชิญหน้ากับผู้หญิงที่แตกต่างกัน เขาชัดเจนว่ารักฉันมาก เขาชัดเจนว่าเคยบอกว่าจะแต่งงานกับฉัน ไม่ได้ ฉันจะไปเขาเพื่อถามให้ชัดเจน คุณเหมือนฉัน ยังซื่อเกินไป เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นชัดเจน ใบหน้าที่แท้จริงของสามี และพยายามให้เขาอยู่ข้างตัวเอง หลังจากนั้นผู้หญิงก็พบชู้รักอีกคนของสามี ชักชวนพวกเธอให้ร่วมมือ ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งกับคนใจร้าย เผชิญหน้ากับความสงสัยของพวกเธอ ผู้หญิงทันทีแสดงความเห็น อย่ารีบร้อนในช่วงเวลานี้ จากนั้นวางแผนในวันถัดไป นัดสามีออกมา รอให้เขาเปิดเผยธาตุแท้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ เพื่อยืนยันว่าคำพูดของผู้หญิงไม่ใช่เรื่องโกหก ชู้รักของสามีในวันถัดไป ตามแผนของผู้หญิง แกล้งทำเป็นพาสามีมา ร้านเครื่องประดับที่ผู้หญิงอีกคนทำงานอยู่ ไม่ผิดคาดเลย ผู้ชายพอเดินเข้ามาก็เริ่มใช้ตามอง มองไปที่พนักงานขายหญิง คุณครับ คุณสาว ยินดีให้บริการครับ ที่รัก ฉันชอบสร้อยคอเส้นนี้ คุณสาว คุณมีรสนิยมดีจริงๆ นี่คือรุ่น limited ของร้านเรา ทั้งเมืองทะเล มีแค่เส้นนี้เส้นเดียว ถ้าชอบล่ะก็ซื้อเถอะ แพงเกินไป โอ้130,000เลยนะ ถ้าเป็นการซื้อให้คุณ ราคาเท่าไหร่ไม่สำคัญ ไม่สำคัญ คุ้มค่า คุณสาว คุณไปเจอผู้ชายหล่อแบบนี้ที่ไหน และยังเป็นแฟนที่ดีแบบนี้อีก จริง ๆ แล้วฉันอิจฉาคุณนะ เป็นของขวัญจากพระเจ้าให้ฉัน งั้นคุณต้องลองใส่รุ่นนี้ก่อนไหม เดี๋ยวก่อน ที่รัก ฉันไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ โอเค ไม่คิดเลยนะ คุณพูดเก่งจริง ๆ ฉันแค่พูดความจริง แบบคุณนี่ หล่อ อบอุ่นและรวย เป็นที่ชื่นชอบของผู้หญิงทุกคน ที่ทุกคนชอบ แล้วคุณล่ะ ถ้าฉันสามารถหาแฟนแบบคุณได้ จะต้องใช้หมดแน่ๆ ความคิดทั้งหมดของฉัน ไปเขา ดูแลเขา ถ้าอย่างนั้น ที่รัก ที่รัก คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณมาที่ร้านเครื่องประดับคนเดียวเหรอ ทำอะไรอยู่ ฉัน คุณผู้หญิง คุณผู้ชายคนนี้ มาที่นี่เพื่อเลือกของขวัญให้คุณ บอกว่าจะให้คุณเซอร์ไพรส์ ใช่ ฉันไม่ได้คิดถึงคุณ ใกล้วันเกิดคุณแล้วใช่ไหม อยากซื้อสร้อยคอให้คุณ ไม่คิดเลย นี่คุณรู้ได้ยังไง ที่รัก ใจดีจัง คุณผู้ชาย งั้นต้องห่อให้คุณไหม ที่รัก เมื่อมาถึงแล้ว มาดูสิ แบบนี้เป็นยังไง ชอบไหม ขอแค่เป็นของที่คุณให้ ฉันชอบทุกอย่าง ถ้าชอบก็โอเค เอานี่มาห่อให้ฉันหน่อย เร็วๆหน่อยนะ อีกเดี๋ยวมีธุระ เขาว่ากันว่าผู้หญิงสามคนคือการแสดง ที่รัก คุณต้องดูแลตัวเองดีๆ คุณต้องดูแลตัวเองดีๆ มาช่วยเราสามผู้หญิง แสดงให้ดีในฉากนี้ ฉากนี้ ฉากที่ให้คุณกลับไปเริ่มต้นใหม่ เป็นอะไรไปที่รัก ทำไมเดินเร็วขนาดนี้ ช่วงนี้ยุ่งมาก จู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ ที่บริษัทมีการประชุมด่วน ต้องมีการประชุมด่วน ถ้าไม่อย่างนั้น คุณไปบริษัทกับฉันไหม ฉันไม่ไปแล้ว ฉันขับรถมาแล้ว ฉันไปเองก็ได้ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ระวังความปลอดภัยระหว่างทาง ถ้าชอบก็พอแล้ว ขอบคุณ ที่รัก ที่บริษัทของฉันยังมีงานอยู่ ฉันขอตัวก่อนนะ ครั้งหน้าฉันจะชดเชยให้ดีๆ ดูสิ หรือว่าแผนของเราล้มเหลว เขาไปแล้ว เขาไม่ใช่คนแบบที่พวกคุณพูดถึง ไม่ เขาต้องกลับมาแน่ กลับรถ ครับเจ้านาย คุณครับทำไมคุณกลับมาอีก สร้อยคอที่แพงที่สุดที่นี่คืออะไร อันไหนล่ะ รุ่นนี้มีมูลค่า 390,000 คุณครับ คุณจะให้ภรรยาหรือให้แฟน ให้คุณนะ คุณครับ คุณหมายความว่าอะไร คนแบบนี้ควรค่าแก่ความรักของคุณไหม ที่รัก คุณไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ เขาเป็นคนเลวจริงๆ คนโกง ไอ้เลว ฉันช่วยคุณ ผู้ชายแบบนี้ควรไปนรก คุณครับ คุณหมายความว่าอะไร คุณว่าไง งั้นคงทำให้คุณผิดหวังนะ ฉันแค่คบกับคนที่จริงจัง ถ้าเป็นเพื่อคุณ ฉันสามารถเป็นผู้ชายที่จริงจังได้ ใช้บัตร ที่รัก กินให้เยอะๆ ฉันเห็นว่าคุณดูผอมลงในช่วงนี้ ขอบคุณที่รัก ช่วงนี้ งานเป็นยังไงบ้าง ยุ่งไหม ก็โอเคนะ เรื่องที่บริษัท เป็นคุณที่ดูแลมาตลอด คุณทำงานหนักแล้ว ไม่หนักเลย เป็นธุรกิจของครอบครัวเอง ยุ่งบ้างเหนื่อยบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แต่ช่วงนี้ ฉันไม่ได้พักผ่อนดีนัก เมื่อคืนยังฝัน ฝันแปลกๆ ฝันว่าอะไร ฉันฝันถึงอี้เฉิน ให้ฉันแก้แค้นแทนเขา อุ๊ยที่รัก คุณทำไมถึงสำลัก ระวังหน่อยนะ ไม่เป็นไร คนขับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้เข้าคุกไปแล้วเหรอ ถ้าถามฉันมันถูกตัดสินเบาไป ต่อไปนี้คนที่ขับรถเมาแบบนี้ ควรจะขังเขาตลอดชีวิต มีอะไรหรือเปล่า ทำไมคุณไม่รับโทรศัพท์ ไม่มีอะไร โทรจากบริษัท เวลานี้จะมีอะไร ที่รัก คุณลองรับดูหน่อยเถอะ เผื่อว่ามีเรื่องจริงๆ ละ ฉันจะไปตักโจ๊กให้คุณ ฉันกลับบ้านแล้ว คุณมีอะไรหรือเปล่า พูดวันพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ ที่รัก ฉันอยากเจอคุณ เดี๋ยวนี้ โอเค ฉันรู้แล้ว ฮูฮาสั้นฉันรู้แล้ว หายใจ ฉันเคยบอกพวกคุณแล้ว ฮูฮาไปกี่ครั้งแล้ว เรื่องแค่นี้ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันใช้เงินเลี้ยงพวกคุณ ทำอะไรอยู่อะสามี การแสดงของคุณยิ่งแก่ยิ่งเก่ง จะประชุมกันเหรอ สามี ดื่มโจ๊ก ใช่แล้ว ภรรยา ที่บริษัท เพิ่งโทรหาฉัน มีปัญหาเล็กน้อย ตอนนี้ฉันต้องไปประชุม ต้องไปเดี๋ยวนี้เหรอ รีบขนาดนี้เลยเหรอไม่เป็นไร งั้นคุณระวังตัวด้วยนะ โอ้ใช่แล้ว อันนั้นอาจจะกลับมาช้าหน่อย ไม่ต้องรอฉันแล้ว ดี ซื่อรั่วหลี่จื้อเหวย ตอนนี้ไปที่ของคุณแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผน อุ๊ย ดวงไม่ดีจริงๆ แพ้อีกแล้ว นี่คือคนที่ชนพี่ชายฉันตายเหรอ ใช่แล้ว เขาคือคู่หูของหลี่จื้อเหวย นักพนันคนหนึ่ง ฆาตกร ฉันต้องทำให้เขาชดใช้ชีวิตให้พี่ชายฉัน สบายใจเถอะ เขาหนีไม่พ้น เขาก็อยู่ในแผนของฉันด้วย ซูเปียว ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะ เป้าเกอ เป้าเกอเอ่ยเป้าเกอ หนีไปไหนล่ะอะเป้าเกอ ให้เวลาฉันอีกหน่อย เงินที่ฉันยืมจากคุณ จะคืนให้คุณใน1 สัปดาห์ เป้าเกอ ฉันเคยบอกแล้ว คุณไม่มีโอกาสแล้ว ถ้าคุณความจำไม่ดีขนาดนี้ แล้วจะเก็บหูไว้ทำไม 3 วัน ไม่มีโอกาสแล้ว ครึ่งวัน เป้าเกอ ครึ่งวัน คุณพูดเอง ครึ่งวัน ใช่ใช่ ใช่ ครึ่งวัน ครึ่งวันฉันจะคืนเงิน1 ล้านที่ฉันติดคุณ รับรองว่าจะโอนเข้าบัญชีคุณ งั้นฉันจะให้คุณ โอกาสสุดท้าย ภายในครึ่งวัน ถ้าฉันไม่เห็นเงิน ฉันจะไม่เกรงใจคุณแน่นอน ขอบคุณเป้าเกอร์ ฉันจะคืนให้คุณแน่นอน ไปให้พ้น ขอบคุณเป้าเกอร์ เจ้านาย งานวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฮูฮา สั้น ท่าของคุณนี่เก่งจริงๆ
你这招果然厉害啊！
ฮูฮา สั้น
先把他的
จับซูเปียวเพื่อนร่วมงานของเขาก่อน
要逼到绝境，
บีบจนมุม
许多
ซูเปียวต้องโทรหาเขาแน่ๆ
只要他们在通电话中谈到5 年前谋杀我哥的事
ตราบใดที่พวกเขาอยู่ในสาย พูดถึงเรื่องเมื่อ 5 ปีก่อน เรื่องการฆ่าพี่ชายของฉัน เราก็สามารถล็อกหลักฐานได้
情，
ครั้งที่แล้ว
上次他们就在电话
พวกเขาก็พูดในโทรศัพท์เปิดเผยความลับเมื่อ5
透露，
ปีก่อน
只可惜我
น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถเก็บหลักฐานได้
却不
ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เขาจะยังตกหลุมรักอีกไหม
他。
ทำไมคุณถึงโทรหาฉันอีก เงินของฉันไม่ใช่ ได้ให้คุณไปแล้วหรือยัง เงินที่คุณให้ไม่พอ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ หลายล้านแค่ต้องการให้ฉันไป คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม คุณต้องให้ฉัน5 ล้าน ต่อไปเราจะน้ำบ่อไม่รบกวนแม่น้ำ คุณอย่าฝันไปเลย กี่ครั้งแล้ว ฉันบอกคุณแล้ว ความอดทนของฉันก็มีขีดจำกัด ฉันโทรหาคุณ ไม่ได้มาหารือกับคุณ ไม่มีเงินฉันอยู่ไม่ได้ คุณต้องให้ฉัน มิฉะนั้น ก่อนที่ฉันจะตาย จะลากคุณไปด้วยแน่นอน ฉันบอกคุณแล้ว ครั้งสุดท้าย ที่นี่ฉันก็ไม่มีเงินแล้ว ฉันมากที่สุด จะให้คุณอีก1 ล้าน คุณอย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องกับฉันเลย ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของบริษัทจดทะเบียน ถ้าไม่มีฉัน คุณจะมีวันนี้ไหม ครั้งสุดท้าย5 ล้าน คืนนี้ต้องโอนเข้าบัญชี เงินถึงมือ หลังจากนี้เราจะไม่มีความสัมพันธ์ใดๆ มิฉะนั้น 5 ปีก่อนคุณสั่งให้ฉัน เรื่องที่ชนอี้เฉิน ฉันจะบอกพรุ่งนี้ 5 ปีก่อนฉันถูกสั่งให้ทำอย่างไร คุณรอฉันได้เลย ครั้งสุดท้าย ฉันไปแล้ว ไอ้เวรนี่จะวางสาย เขากลับไม่ติดกับ นี่มันก็เป็นสุนัขจิ้งจอกแก่จริงๆ ตอนนี้จะทำยังไงดี ไม่มีอะไร กับดักนี้ ถ้าเขาเข้ามาเอง ฉันจะไม่ให้เขาออกมาได้ง่ายๆ ยิ่งไปกว่านั้นคุณยังไม่ได้ออกมาด้วย บทบาทของคุณยังไม่ได้แสดงออกมา ที่รัก คุณคงรออย่างใจจดใจจ่อ ฉัน ที่รัก ฉันมีเรื่องด่วนเข้ามา ฉันขอตัวก่อนนะ มีเรื่องอะไรเหรอ ทำไมถึงรีบขนาดนี้ เรื่องด่วน ฉันจะมาที่นี่อีกครั้งพรุ่งนี้ บายบาย ไปแล้ว เพื่อนที่ลานจอดรถ สามารถติดตามได้แล้ว สวัสดี ยังเป็นบัญชีเดิมอยู่ โอนอีก5 ล้าน ระวังวิธีการซ่อน ยังมี อย่าให้ใครตรวจสอบได้ เงินในบัญชีนี้ มีความเกี่ยวข้องกับคุณและฉันเล็กน้อย ไปเถอะ หลี่จื้อเหวยกลับบ้านแล้ว ระหว่างนั้นไม่มีการติดต่อกับใคร มีการติดต่อ ฝั่งซูเปียว ก็ไม่มีใครติดต่อเขา โอเคฉันรู้แล้ว ต่อไป ก็ถึงเวลาที่หลู่เฉินเฉินจะปรากฏตัว คุณกลับมาแล้ว ดึกขนาดนี้ยังไม่นอนเลยเหรอที่รัก ทำให้ฉันตกใจ ฉันรอคุณอยู่นะ ประชุมดึกขนาดนี้ คุณทำงานหนักแล้ว ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ ไม่เป็นไรนอนแต่หัวค่ำเถอะ ดึกขนาดนี้แล้ว การนอนดึกไม่ดีต่อสุขภาพ ที่รัก ฉันได้ออกแบบกับดักอย่างตั้งใจให้คุณ คุณสามารถหลบได้ครั้งหนึ่ง แต่ครั้งหน้า ไม่รู้ คุณจะโชคดีแบบนี้อีกไหม สร้อยคอเส้นนี้ แทบจะออกแบบมาเพื่อคุณ สร้างมาเพื่อ คำเดียว สวย ขอบคุณสำหรับของขวัญจากเจ้านาย น่าเสียดาย ฉันเป็นแค่พนักงานขายที่ต่ำต้อย ใส่สร้อยคอนี้ที่มีมูลค่าเกือบ400,000ดูเหมือนจะไม่คู่ควร ใครพูดว่าคุณเป็นพนักงานขายกันแน่ ฉันเป็นคนทำงานขายเครื่องประดับ ถ้าไม่ใช่พนักงานขายแล้วคืออะไร แล้วคุณคิดว่าฉันมาที่นี่วันนี้ เพื่อทำอะไร นี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่แล้ว คุณคือพนักงานของบริษัทฉัน ทำงานเป็นเลขาของฉัน คิดตามเงินเดือนประจำปี ปี 1 ล้าน คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม มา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  มา คุณมองมาที่ฉัน คุณดูรูปลักษณ์ของฉัน เหมือนฉันกำลังล้อเล่นกับคุณไหม ฉันไม่มีวุฒิการศึกษา ไม่มีประสบการณ์ ยิ่งไม่มีความสามารถในการทำเลขา ฉันจะทำได้ดีไหม ฉันบอกว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ มันเป็นเรื่องที่ฉันพูดแค่ประโยคเดียว กลุ่มบริษัทอี้เฉิน คุณคือเจ้าของบริษัทใหญ่ในเมืองเรา เจ้าของกลุ่มบริษัทอี้เฉินที่ใหญ่ ฉันชื่อหลี่จื้อเหวย เป็นประธานของกลุ่มบริษัทอี้เฉิน ฉันได้ยินว่าผู้ก่อตั้งชื่อว่าหลินอี้เฉิน หลินอี้เฉินคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน และยังเป็นพี่ชายที่สนิทที่สุดของฉัน แต่5 ปีก่อนเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้กลุ่มบริษัทอี้เฉิน ฉันมารับผิดชอบ พี่ชายที่สนิทที่สุด นี่คือสิ่งที่ฉันเคยได้ยินประโยคที่น่าขยะแขยงที่สุดในชีวิต ดีเลย ฉันยินดีที่จะเป็นเลขาของคุณหลี่ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ฉันคือคนของคุณหลี่
李总的人。
สวัสดี คุณหลี่ มีคนมาที่บริษัท เธอบอกว่าเธอต้องการพบคุณ ใครเหรอ นัดหมายไว้หรือเปล่า เธอบอกว่าเธอชื่อหวังจือรั่ว หวังจือรั่ว คุณหลี่คุณต้องการพบเธอไหม ให้เธอมาที่นี่ ไปที่สำนักงานรอฉัน ฉันจะไปถึงในไม่ช้า คนรักเยอะจัง เรื่องยุ่งยากก็เยอะนัก คุณรู้ได้ยังไงว่านี่คือคนรักของฉัน ที่ทำให้คุณตื่นตระหนกขนาดนี้ ไม่ใช่คนรักที่มาที่บริษัท จะเป็นอะไรได้อีก คุณก็ฉลาดดีนะ ไปกันเถอะ วันนี้มีการทำเอกสารเข้าทำงาน กลับไปที่บริษัทกับฉัน โอ้ยที่รัก คุณมาที่นี่ได้ยังไง ที่รัก ทำไมคุณไม่มาหาฉัน ไม่ได้ยุ่งอยู่เหรอ แบบนี้ รอให้ฉันว่างก่อน คุณสบายใจได้ ฉันจะไปหาคุณทันทีที่มีเวลา ไปกันเถอะ เรากลับไปก่อน คุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้ รวยขนาดนี้ ทำไมคุณก่อนหน้านี้ ไม่เคยบอกฉันเลย ฉันไม่บอกคุณ แน่นอนว่ามีเหตุผลที่ไม่บอกคุณ ความกังวลไง แบบนี้ คุณกลับไปก่อน รอให้ฉันว่าง วันไหนฉันจะไปหาคุณ อธิบายให้ดี ไปกันเถอะ ฉันคือแฟนของคุณ คุณกลัวอะไร ไม่ใช่ฉันพูดว่าทำไมคุณถึงดื้อแบบนี้ พูดแล้วฟังไม่เข้าใจใช่ไหม รีบไปเถอะ คุณปิดบังเรื่องนี้จากฉันมาตลอด คุณมีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่า ไม่ได้บอกฉัน ฉันปิดบังอะไรคุณ คือฉันถามคุณฉันพูด คุณฟังไม่เข้าใจใช่ไหม นี่คือที่ที่คุณควรอยู่หรือเปล่า คือละครสั้น ไปเถอะ ฉันตั้งครรภ์แล้ว คุณพูดว่าอะไร คือ ปริมาณ ก็ผ่านมาแล้วมากกว่า1 เดือน คุณดูเองเถอะ ไม่ใช่ฉัน มาตรการความปลอดภัยของเราทำได้ดีขนาดนี้ คุณจะตั้งครรภ์ได้ยังไง มาตรการความปลอดภัยของเราทำได้ดีหรือเปล่า คุณยังไม่รู้เหรอ ตอนนี้จะทำยังไง คุณจะแต่งงานกับฉันเมื่อไหร่ คุณให้ฉันคิดดีๆ คุณกลับไปก่อนเถอะ รอฉัน พรุ่งนี้ฉันจะไปหาคุณ ได้ไหม ฉันไม่ต้องการเงินของคุณอีก ฉันก็ไม่ต้องการอะไรจากคุณ ฉันแค่หวังว่าคุณจะแต่งงานกับฉัน ให้ฉันคลอดลูกเถอะ โง่ ฉันจะไม่แต่งงานกับคุณได้ยังไง คุณหลี่กำลังยุ่งอยู่ ใช่แล้ว คุณหลู่ อันนั้น ผู้ถือหุ้นมาครบหรือยัง รอคุณอยู่ ซื่อจง ซื่อรั่ว ที่นั่นฉันมีหนึ่งการประชุมที่เร่งด่วนมาก กำลังรอให้ฉันเริ่ม คุณกลับไปก่อนเถอะ รอฉันโทรหานะ ดี งั้นฉันจะรอคุณ ได้ บายบาย เดี๋ยวก่อน จูบหน่อย ฉันรอคุณ คุณหลี่โชคดีเรื่องความรักจริงๆ นี่คือวันที่เจอกันที่ห้าง ผู้หญิงที่เจอกับภรรยาคุณใช่ไหม คุณเป็นนางรอง ไม่ใช่ คุณคือพระเอก น่ารำคาญ คืนนี้ 2 ทุ่ม โรงแรมอี้เฉิน ฉันรอคุณอยู่ที่ห้องชุดประธานาธิบดี คุณชูเหยา ฉันแทบจะไม่ไหวแล้ว อยู่กับคนแบบนั้น มันน่ารังเกียจจริงๆ และฉันยังต้องแกล้งตั้งครรภ์ซื่อรั่วทำให้คุณลำบากใจ แต่คุณเชื่อฉันนะ ไอ้คนเลวนี้จะไปสู่ทางตันในไม่ช้า และคุณจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาพัง ฟางเส้นสุดท้าย คุณชูเหยา ตามแผนของเรา เขาจะล้มเหลวเมื่อไหร่ ใกล้แล้ว การลงโทษของเขาจะมาถึงเร็วๆ นี้ สวัสดีเชอร์ ไอ้เวรนั่น นัดฉันคืนนี้ที่โรงแรมอี้เฉิน จะขึ้นเตียงกับฉัน จริงๆ ด้วย เขาเองก็เข้าไปในกับดักนี้ คืนนี้จะมีละครดีให้ดู ฉันรอข่าวจากคุณ พี่สาวชูเหยา พวกคุณคืนนี้มีแผนอะไรหรือเปล่า แผนที่จะทำให้เขาหมดหนทาง ที่รัก ทำไมคุณถึงไม่ตั้งใจเลย กินให้มากๆ ขอบคุณที่รัก เราไม่ได้ออกไปด้วยกันนานแล้ว ไปวิ่งข้างนอก กินข้าวเย็นเสร็จแล้ว คุณไปวิ่งกับฉันหน่อยได้ไหม วันนี้ดูเหมือนจะไม่ไหว วันนี้ตอน8 โมงฉันยังต้องไป มีประชุมที่บริษัท คุณต้องประชุมอีกแล้วเหรอ คุณยุ่งเกินไปแล้วนะ ไม่มีทางเลือก ที่รัก ถ้าอยากให้กลุ่มอี้เฉินเติบโตและแข็งแกร่ง ก็ต้องไม่ประมาทตลอดเวลาฮูฮาไม่ชั่ว แบบนี้ถึงจะสมกับอี้เฉินที่จากไป คุณกับสัตว์เดรัจฉานมีความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุด คือสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถโกหกได้ นอกจากนั้น คุณกับสัตว์เดรัจฉานไม่มีความแตกต่างใดๆ หลังจากคืนนี้ คุณจะไม่มีโอกาสได้เปิดอีกแล้ว หลี่จื้อเหวยถึงโรงแรมแล้ว ประมาณ5 นาทีถึงห้อง ไม่มีการแปล หลี่พี่ คุณไม่ได้มาหาฉันนานแล้ว เมื่อไหร่จะมา โอ้ ฉันยุ่งอยู่ช่วงนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรก็ไปสิ2 วันนะ ให้เวลาฉัน2 วัน2 วันหลังจากนี้ฉันจะไปหาคุณ รอฉันด้วยนะ ซาชา โอ้ ช่วงนี้ยุ่งมาก ฉันจะไปหาคุณใน3 วัน3 วันนะ ล้างให้สะอาดแล้ว รอฉันที่บ้านนะ ลี่ลี่ โอ้ ฉันยุ่งมากช่วงนี้ ไปทำงานต่างจังหวัด ฉัน4 วันหลังจากนี้ กลับจากการทำงานต่างจังหวัด ตอนนั้นฉันยังจัดสถานที่เดิม ยังเป็นโรงแรมเดิมอยู่ใช่ไหม ตอนนั้นครั้งนี้จะให้คุณเซอร์ไพรส์ มาแล้ว สวัสดี สวยจริงๆ เรื่องที่หลี่ซ่งสัญญากับฉัน ต้องทำให้เป็นจริงนะ เรื่องนี้คุณสบายใจได้ ขอแค่คุณตกลงที่จะอยู่กับฉัน ฉันรับรองว่าคุณจะไม่ขาดเงิน คุณหลี่พูดแบบนี้ ฉันก็สบายใจแล้ว ไปกันเถอะ อย่ารีบสิ ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้ อารอไม่ไหวแล้ว เธอไปอาบน้ำก่อนเถอะ อาบน้ำเธอก็ต้องอาบเหมือนกัน จะอาบน้ำด้วยกันไหม เธอไปก่อนเถอะ ฉันเตรียมโชว์ไว้ เดี๋ยวจะไปหานะ ยังมีโชว์อีก แน่นอน ไม่งั้นจะทำให้ชนะใจได้ยังไง หัวใจของคุณหลี่ล่ะ โอเค ฉันไปอาบน้ำก่อน เร็วหน่อยนะ ฉันรอเธออยู่ข้างใน เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันรับรองว่าจะให้เธอเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้ เร็วหน่อยนะ 5 นาที เจ้านาย คุณหลี่ เธออาบน้ำเสร็จหรือยัง ฉันรอเธออาบน้ำด้วยกันนะ มาเร็ว ออกมาสิ ฉันรอเธออยู่บนเตียงนะ โอเค คุณหลี่ มาเร็วสิ เธอสวยจริงๆ พูดมาเถอะ โชว์ที่ฉันเตรียมไว้
我准备的节目，
เธอจะรู้ในไม่ช้า ยังไม่พร้อม งั้นฉันจะให้เธอก่อน มาทำโชว์กันเถอะ สามี